ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองผมหงอก ฝันว่าตัวเองผมหงอก แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงให้นะคะ ฝันว่าผมหงอก แปลว่าอะไร ฝันว่าตัวเองผมหงอก แปลว่าอะไร ไพ่พระสังฆราช Queen of Wands อัศวินถ้วย หกถ้วย ไพ่จักรพรรดิ Wheel of Fortune ได้ไพ่ดีหมดเลย สองไม้ อิทธิพล อิทธิพลที่ทำให้คุณน่ะ ฝันว่าตัวเองผมหงอก ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำให้คุณฝันเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาทำให้คุณฝันเห็นก็มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง ซึ่งเป็นการบอกว่าจะมีโชคลาภทางด้านการค้าการธุรกิจ หน้าที่การงานของคุณน่ะจะเจริญก้าวหน้า หน้าที่การงานของคุณจะเจริญก้าวหน้านะคะ หน้าที่การงานของคุณจะเจริญก้าวหน้า คุณควรทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนนะ ฝันว่าตัวเองผมหงอกเนี่ย ควรทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ฝันว่าตัวเองผมหงอกนะคะ คุณน่ะจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีคนนิยมชมชอบมากมาย สิ่งที่คุณทำเนี่ยได้รับการยอมรับในเชิงมูลค่าคุณภาพ ความสามารถ มีความสามารถมีคุณภาพ มีคุณค่า นะคะ มีความสามารถ มีคุณภาพ แล้วก็มีคุณค่า อืม เออ เดี๋ยวมาดูเลขนำโชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนะ จะมีคนเคารพยกย่องนะคะ นี่ไพ่ teacher นะคะ ไพ่ครู จะมีคนให้การยกย่อง ความรักของคุณก็จะสมหวังนะ คุณจะค้นพบในสิ่งที่ตามหา ฝันว่าตัวเองผมหงอกเนี่ย แปลว่าจะมีชื่อเสียง จะมีชื่อเสียง หน้าที่การงานของคุณน่ะจะดีมากเลยนะคะ หน้าที่การงานดี จะได้กำไรจากการค้า จะได้กำไรจากการค้าหน้าที่การงานมั่นคง ทีนี้เรามาดู เรามาดูเลข เรามาดูเลขนำโชคด้วยไพ่ออนมณีจันทร์นะคะ เลขนำโชค หนึ่ง สอง สอง สี่ เนี่ยค่ะ จากไพ่ก็คือเขาบอกว่า ถ้าอยากให้อะไรดีขึ้นน่ะ ถ้าหาก ถ้าหากต้องการให้อะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ย ควรกล้าเอ่ยปากพูด ควรหันมาปรับปรุงตนเองให้มีระเบียบวินัย ให้รักษาคำพูดให้ตรงเวลา ฝันว่าผมหงอกเนี่ยแปลว่า จะมีคนรัก จะมีคนมารักมาชอบ ของหายจะได้คืน ของที่ทำหายจะได้คืน แฟนเก่าจะกลับมาง้อ แฟนเก่าจะกลับมาง้อ ของหายจะได้คืน จะมีคนรักจริงใจมาก จะมีคนรักที่รักเราแบบจริงใจ จะได้คืนดีกับคนรักค่ะ